ทนายเจมส์แง้มไมค์คุยกับซาร่าหลังบ้าน พร้อมเคลียร์หกข้อเรียกร้อง ล่าสุดทนายเจมส์นิติธร ทนายของฝ่ายชาย ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดว่า ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสได้เจรจากันแล้วหลังบ้าน แต่เป็นการคุยไลน์กันนิดๆระหว่างทั้งสองคน แต่ไม่เป็นกิจจลักษณะอะไร ซึ่งรายละเอียดไม่ได้เกี่ยวกับข้อตกลง เอาเป็นว่าอย่าไปรู้เลยดีกว่า มันเป็นความลับของเขาสองคน แต่เกี่ยวกับเรื่องลูก ส่วนที่ว่าคดีจะงอกมาเพิ่มขึ้นยุ่งเหยิงกว่าเดิมไหมนั้น สำหรับฝั่งไมค์ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน เพราะว่าต้องการเป็นแค่ผู้ปกครองร่วม ต้องการความชัดเจนในการที่จะเยี่ยมบุตรเท่านั้นเอง เพราะณวันนี้สมมุตินะ มันจะมีเรื่องของไอไม่ว่าง ยูว่างก็เรื่องของยู อะไรแบบนี้ พอมันไม่ตรงกันแบบนี้ มันตกลงกันไม่ได้ แต่ถ้าการมีระบุวันชัดเจน เช่น วันเสาร์เก้าโมง อะไรก็ว่าไป ยกเว้นจะมีเหตุผลพิเศษมากกว่านั้น ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เป็นเคสเคสไป แต่ถ้าทำบ่อยๆ มันจะกลายเป็นการกีดกันไหม หรือกลั่นแกล้งไหม ส่วนในเรื่องของการไกล่เกลี่ย ความจริงแล้วอยากให้จบลงเร็วๆ ก่อนนัดขึ้นวันที่สองด้วยซ้ำ แต่เนื่องจากทั้งคู่เป็นบุคคลสาธารณะ ที่ต่างก็มีแฟนคลับ ทำให้เกิดการขุดคุยกันไปมา ซึ่งก็อยากจะขอให้ชาวเน็ตยุติการกระทำนั้นดีกว่า แม้ว่าอาจจะไม่มีผลกับรูปคดี ไม่มีผลกับไมค์หรือซาร่า แต่มีผลกับตัวเด็กแน่นอน หากอนาคตเขาโตขึ้นมา และเห็นเรื่องราวตรงนี้ จากการที่คุยกันมากับไมค์ ไมค์มีโอกาสเจอหน้าลูกหรือเปล่านั้น ก็ยอมรับว่ามีนะ แต่มันยังไม่มีความชัดเจน สมมุติเช่น มาเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่พอถามวันแล้วก็ไม่ตอบ ถามหาความชัดเจนอยู่ตรงไหน มันคือการแสดงความจริงใจที่อยากให้ไปเยี่ยมไหม ไปแล้วไม่เจอจะทำยังไง เพราะกรุงเทพภูเก็ตมันก็ไกลเหมือนกัน นี่คือความกังวลที่เกิดขึ้น ส่วน plan กลับจีนมีแน่นอน แต่ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆไมค์ cancel งานไปแล้วสองงาน เพื่อจัดการเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องของข้อเสนอหกข้อที่เป็นประเด็น เป็นเพียงแค่คำขอท้าย คำคัดค้าน ซึ่งไม่มีสภาพบังคับ ไม่ได้เหมือนการฟ้องแย้งกลับมาเพื่อให้จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดู เพราะฉะนั้นการที่ขอมาแบบนั้น เราจะให้ก็ได้ ไม่ให้ก็ได้ มันอยู่ที่การตกลง อย่าลืมว่าฝั่งไมค์ขออยู่แค่สองอย่างคือ เป็นพ่อที่ถูกต้องด้วยกฎหมาย กับขออำนาจปกครองร่วม ถ้าไม่ได้ก็ทำให้ชัดเจน ในกรณีการเยี่ยมเยียนบุตรเท่านั้นเอง เผื่อว่าในอนาคตมีอะไรไม่ชอบมาพากล จะได้มีตรงนี้จุดนี้ไปบังคับ ส่วนเรื่องที่มีนักกฎหมายออกมาบอกกันว่าคดีนี้ไม่มีสิทธิ์ชนะสูงนั้น ทนายเจมส์ได้บอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คดีการขอรับรองบุตรนั้นศาลตั้งเงื่อนไขเอาไว้สูงมาก ถึงแม้ว่าแม่จะไม่คัดค้าน แต่ถ้ายื่นเรื่องไปแล้วก็ต้องมีการพิสูจน์หลายขั้นตอน เช่น เป็นพ่อโดยสายเลือดจริงๆหรือไม่ ยังไงก็ต้องมีการไต่สวนอยู่ดี เพื่อให้ศาลเชื่อว่าคนคนนี้เป็นบิดาที่แท้จริง ซึ่งฝั่งไมค์ก็มีผลตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันชัดเจน การส่งเสียเลี้ยงดู มีชื่อเป็นพ่อในสูติบัตร มีชื่อในทะเบียนบ้าน และพฤติการที่แสดงออกทั้งสองฝั่ง ไม่ได้มีอะไรที่ปฏิเสธเลยว่าไมค์ไม่ใช่พ่อ ดังนั้นผมจึงค่อนข้างมั่นใจ และเชื่อว่าศาลจะอนุญาตให้รับรองบุตร เพราะเด็กจะได้ประโยชน์เต็มๆอยู่แล้ว ส่วนคำถามที่ว่ามีโอกาสตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้งเพื่อความชัดเจนไหมนั้น ทนายเจมส์บอกว่ายังไม่เห็นนะ เพราะถ้าจะตรวจ ดี เอ็น เอ จะต้องมีการคัดค้านเข้ามาและขอตรวจใหม่ ซึ่งอันนี้ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขอตรวจ ดี เอ็น เอ นั้นส่วนตัวมองว่าน้อยไม่มีเลย ทางฝั่งฝ่ายหญิงเองก็ไม่มีการคัดค้านใดๆ ทนายเจมส์นิติธรกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ